ล่างๆดิแบตหรือเบ่งล่างไอ้ดิ มึงก็ถ่วงข้างหน้าดิ แต่พี่จะไปขึ้นไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่เสียงก็พลาด น้ำจัดไปเต็มเกือบน้ำจัดไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้
กลับมาได้แล้วกลับมา
ไปอีกไปอีกไปอีก แล้วหักหักเลย เอาถ้าเอาด้านนี้เข้าปุ๊บ วนวนรอบนี้แล้วเอาหัวเรือเข้านี่